รวดเร็ว แม่นยำ เชื่อถือได้ เครื่องพิมพ์สามมิติ HeyGears Reflex Series เครื่องพิมพ์สามมิติวัสดุเรซินที่มีให้เลือกทั้งรุ่น Reflex และ Reflex อาร์ เอส พิมพ์ชิ้นงานได้รวดเร็ว เติมเรซินอัตโนมัติ จัดการชิ้นงานหลังพิมพ์ได้ง่าย ตอบโจทย์งานหลากหลายอุตสาหกรรม ด้วย HeyGears Auto Print Resin มีให้เลือกใช้งานทั้ง Design Modeling Molding Tooling Production Casting และรุ่นใหม่ล่าสุดกับรุ่น Turbo ที่มีให้เลือกทั้งรุ่น Reflex Turbo และ Reflex อาร์ เอส Turbo สนใจเครื่องพิมพ์สามมิติ วัสดุการพิมพ์ หรืออุปกรณ์เสริมอื่น ๆ สามารถติดต่อ Septillion ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Facebook ไลน์ Official เว็บไซต์ เบอร์โทรศัพท์ และอีเมล